สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมา เก็บของนะคะ ทุกคนเก็บของให้พ่อใหญ่เนาะ เก็บข้าวเก็บของ เพราะว่าแกแชทมาบอกฟ้าว่าแกจะมา เอาของแกนะคะ ของแกก็มีอยู่ที่บ้านฟ้าหลายอย่างนะคะ ก็จะเป็นพวก เครื่องครัวนะคะก็จะเป็นหม้อเป็นกระทะเป็นช้อนเป็นอะไรที่ตอนที่เราดีกันนะคะ แกก็ ขนเอามานะคะขนเอามาพอตอนนี้ จะเลิกกันนะคะ ทุกคนเขาก็มาทวงของเขาคืนนะฟ้าก็จะเก็บสะสมไว้ให้เขานะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นช้อนเป็นกระทะเป็นหม้อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ฟ้าจะเก็บเนาะ ก็จะเก็บรวมๆนะคะพรุ่งนี้เขาจะมาฟ้าให้เขามาตอน10 โมงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฟ้าไม่อยากตื่นแต่เช้านะคะ ถ้าเข้ามาแต่เช้าเนาะ ก็มี ของมีตะหลิวมีอะไรแบบนี้นะคะ มีแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เขาก็เอามาตอนที่ฟ้า ย้ายมาบ้านหลังนี้ใหม่ๆเนาะ เขาอยากได้ของเขาคืนนะคะ อันนี้ จริงๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าฟ้าซื้อมาหรือเปล่า ฟ้าซื้อมาหรือของแกก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วทุกคน จำไม่ได้จริงๆ นี่ค่ะมาโอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของฟ้าแต่ นี่แหละ ก็มีมีดแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ก็ของมันใช้ไปใช้ไปใช้มานะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่เก็บไว้คืนเขานะคะเพื่อนๆเก็บใส่ลังไว้ ใส่กล่องไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีของมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเพื่อนๆฟ้าก็ต้องไปตามเก็บเนาะไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่ง เดี๋ยวต้องไปรื้อห้องเก็บของนะคะทุกคน ไปแล้วไปดูห้องเก็บของนะคะทุกคนค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นของแกเนาะ ฟ้าก็นานแล้วเนาะก็ลืมค่ะทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นของแกนะคะเพื่อนๆเป็นของแกนะแต่ตะกร้าเป็นของฟ้านะคะแต่ว่าของในเนี้ยเป็นของแกเนาะ ฟ้าก็จะเก็บรวบรวมให้แกไปเลยนะคะ นี่แล้วก็มีกระป๋องสีค่ะทุกคน กระป๋องสี กระป๋องสีแล้วก็อันนี้ ที่เป็นของแกนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะแกก็ขนมาขนมานะคะทุกคนขนเหมือนว่าจะมาอยากจะมาใช้จะมา ปักหลักอยู่กับเรานะคะเพื่อนๆนั่นแหละ ขนมาเหมือนกับว่าจะมาปักหลักอยู่กับเรา นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นของแกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เป็นของแกเนาะ นี่ค่ะฟ้าก็จะเก็บออกไปเก็บออกไปเอาไปวาง วางไว้นะว่าแกมาแกจะได้ยกขึ้นรถไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเดิน จะได้ไม่ต้องให้แกมาเดินวุ่นวายในบ้านนะคะ ทุกคน มีอะไร ทุกอย่างนะคะ เป็นของแก ของทั้งหมดที่ฟ้าเก็บนะคะ เพื่อที่จะเอาคืนพ่อใหญ่เนาะ เพราะว่าเขาอยากได้ของของเขาคืนนะคะ ฟ้าก็เก็บรวมมาตรงนี้นะคะ เวลาพรุ่งนี้มานะคะ ก็จะได้ยกออกนอกประตูไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องให้แกมาเดินหาเดินอะไรอีกนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกนะคะ ทุกคนยังมีอยู่ที่ห้องใต้ดินอีกนะคะ มีที่นอนพับ2อันนะคะเพื่อนๆนี่ก็เป็นของที่แก สรรหาเอามานะคะเพื่อนๆขาของบ้านแกเนาะแกก็เอามาทีละชิ้น2ชิ้น3ชิ้นมาทีนึงแกก็หอบมาหอบมานะ ฟ้าไม่เคยเรียกร้องให้แกเอามานะคะ ทุกคนของพวกนี้นะคะ เป็นของที่แกเอามาเองนะคะขนมาเองนะ พอตอนนี้เลิกกันเขาก็อยากได้ของเขาคืนก็ดีแล้วนะคะ ฟ้าก็คืนให้เขาไป เพราะว่าเก็บไว้มันก็รกบ้านนะคะเพื่อนๆสิ่งไหนที่ฟ้าต้องใช้นะคะ ฟ้าก็จะไปหาซื้อใหม่นะคะเพื่อนๆฟ้าก็จะค่อยๆไปหาซื้อใหม่เนาะ นี่นะคะ
นี่นะคะทุกคน เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ แกก็มาแล้วนะคะทุกคนเอา รถลากมานะคะรถลากรถแบบนี้นะคะเนี่ยฟ้าไม่รู้ว่า เมืองไทยเขาเรียกรถอะไรเนาะรถพ่วงลากแบบนี้นะคะ แกก็เอารถลากมานะคะเพื่อ เอามาใส่ของแกนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะแกก็กำลังถอยรถนะคะกำลังจอดนะคะตรงนี้จอดไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวตำรวจมาแกต้องรีบนะคะรีบจอดแล้วก็รีบขนนะคะทุกคน นี่นะคะตอนนี้แกก็กำลังขนของ ขึ้นรถแกนะคะเพื่อนๆไอ้ที่นอนที่ฟ้าเอาลง ที่นอนที่ฟ้า ที่นอนพับนะคะฟ้าก็ ไปช่วยแกยกขึ้นมาจาก ห้องใต้ดินนะคะทุกคนเพราะว่ามันหนักเนาะต้องช่วยแกนะคะต้องช่วยแกเหมือนเดิมนะคะฟ้าก็ช่วยนี่แกก็กำลังเรียงข้าวเรียงของใส่รถแกนะคะทุกคน เดี๋ยวแกก็จะกลับไปแล้วนะคะทุกคน ทุกอย่าง ชีวิต มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะทุกคนนี่ค่ะกำลังไปแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็กลับเลยนะคะทุกคนเราก็ได้พูดคุยกัน 2-3 คำนะคะทุกคน ก็ไม่ ได้คุยอะไรกันมากนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็ ลาก่อนนะคะชีวิต เกือบ3 ปีนะคะความดีแกก็มีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรซะเลยแต่ ในเมื่อมันไปกันไม่ได้นะคะทุกคนเราก็ ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ